พาทุกคนมากินอาหารไทย ร้านดังอยู่สันกำแพงเชียงใหม่ มาเปิดที่สาทร
มีสาขาแรกอยู่ที่เชียงใหม่ คุณแม่ทำร้านอาหารที่ปูนแดงแกงร้อน
ครับ
มาทำปูนแดงแกงร้อนสาขา2ที่สาทรค่ะ อาหารก็จะเป็นอาหารไทย แนวแบบเหมือนทานอาหารอยู่ที่บ้าน มีอาหารหลากหลาย มีทั้งไทยโบราณนำวัตถุดิบจากพื้นถิ่น ซึ่งเมนูเราให้ลูกค้าเลือกทานหลากหลายปูนแดงใช่โทนสีอิฐอะค่ะที่ร้านที่เชียงใหม่ก็เป็นเหมือน
ครับ ครับ อ๋อเป็นอิฐ
อิฐใช่ค่ะเน้นแบบผ้าม่านเห็นไหมคะจะเป็นแบบผ้าม่านแบบโบราณถ้าผ้าม่านปัจจุบันจะเป็นแบบเต็มรูปแบบใช่ไหมคะ
ครับ ห้องนี้นั่งได้แบบ8-10 คนเลยอะเรียบง่ายมากๆเลยนะครับ
อันนี้เหมือนเราอยู่บ้านโบราณ บ้านแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะผ้าม่านถึงออกมาแนวนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ร้านปูนแดงแกงร้อนอยู่ในร้านเดียวกันกับพาสต้าอาม่านะครับไม่ต้องเดินทางไปถึงเชียงใหม่ก็ได้กินแล้ว แต่ละเมนูที่มาเสิร์ฟน้ำผลไม้หอมๆสดชื่นเหมือนได้กลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งเลยครับอาหารอร่อยทำให้รู้สึกอบอุ่นอยู่เสมอเลย เมนูหมูฮ้องปูนแดงจานนี้นุ่มละมุนผมอยากกินมานานแล้ว ต่อด้วยไข่หงายไข่คว่ำนี่คือหนึ่งในเมนูที่หากินยากต้องมากินร้านนี้เท่านั้น กุ้งทอดซอสมะขามกลิ่นนี่หอมซอสมะขามช่ำๆเมนูแกงก็จะขาดไม่ได้เลย แกงคั่วคอหมูย่างยอดมะขามอร่อยอะค่ะคอหมูย่างจานนี้มีความฉ่ำหอมเครื่องเทศที่มีแต่เฉพาะทางเหนือด้วยอะค่ะกุ้งฝอยคั่วพริกเกลือกรอบหอมมันกินเพลินดีจริงๆจานนี้ปลากระพงยำสามหอมเนื้อปลาชิ้นใหญ่อย่างกรอบเลยล่ะครับเครื่องดื่มแก้วนี้ที่แนะนำน้ำอัญชันน้ำผึ้งมะนาวสดชื่นมาถึงของหวานกันแล้วปังปูนแดงชาไทยหอมชาตัวน้ำแข็งละเอียดฟูมากขอปิดท้ายด้วยกล้วยเชื่อมกะทิครับเมนูโปรดที่ไม่ต้องอธิบายอะไรเลย พี่ๆที่มาก็สามารถจอดรถได้ที่หน้าร้านและซอยไกลสีกว้างมากมีรถกอล์ฟมารับไปส่งถึงร้านเลยใครมาทานกันแล้วก็บอกกันหน่อยนะครับ